สวัสดีครับพี่น้องครับ
ก็หล่อเลยเขากล้องนั่นแหละ
คอนไว้ต้องเป็นบ้าเป็นป้วงที่ดิคนเป็นคอนไว้นะ
คอนวอยไหมครับสมัครงานครับ
ลูก ย้ายแล้วลูกย้ายแล้วลูกยังไม่เจ้าเป็นจังซี่อ่ะ
ไอ้เป็นพระเอกเก่าครับพระเอกเก่า พระเอกเก่าเถ่าแล้วมาก็เลยมาอยู่คอนวอยคนครับ อยู่วงใหม่นะคนครับเขาก็เป็นพระเอกเก่าคนละ
ว่าย้ายแล้วลูกแล้วตีมาเจ้าเป็นคนเนี่ย
ครับหักคู่เลยครับคู่มานี่เลยครับคู่มานี่แหละย้ายก็ได้ เป็นพระเอกเก่าฟ้อนงานไปเก่าเลยก็เลยเถ่าแล้วคนได้เป็นคอนวอย
โอ้
คอนวอยครับเลย
ได้
มาประจำ
โอ้มันนอน นอนง่ายเนาะคอนไว้เนาะอยู่ง่ายกินง่ายเนาะ หนึ่งนอนหนีเป็นนอนในป่าสิเพิ่น ใส่เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ซักผ้าตากผ้าเรียบร้อย ดีเข้าไปนอนใน อุ้มในต้นไม้เพิ่นก็มีครับ มาหอดง่ายวะเนาะพี่น้องเลย รอตีนเป็ดครับ ผมมีตีนเป็ดตั้งว่าได้เลย ได้เฮ็ดอย่างต่อได้ที่เที่ยงแล้วครับตอนนี้ บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ได้ซักแต่ผ้าเนี่ยนะ ไม่ได้ออกงานอยู่ซักผ้าละ อ้าวเสียตกมานี่พวกเอาขึ้นแน่ๆนะ
บ่เห็นเนาะ
โอ้ชิลาจังวะ
ตากกันอยู่
ตากไว้ได้ดีวะ
นะ
ปิวไปทั้งหมู หมอลำแท้เนาะ
น้ำแท้นะ
แต่ตากผ้ายังใส่นางล้านน่ะ ที่จริงอ่ะไปนอนบ้านได้ว่าเอานางล้านไปชุดหนึ่งเนี่ยเฮ็ดเป็นเตียงสองชั้นสามชั้นก็ได้เด้เนี่ย ก็ต้องไปซื้อเตียงแพงๆยากเลย ไปถ่ายแต่เนียนแต่เนียนเรายังบ่รู้เลยว่าเราหน้าดำ
แต่ท้ายหมอลำฟังผิดอ่ะเอาเราคือรู้อยู่ว่าตอนนั้นเราเอาหมวกเราเซ็ตอยู่ด้วยเหรอ
แล้วเช็ดแต่หม้องมุมปากแล้ว
เอาไว้จะนอนแรงบ่
บาปผู้เฒ่าอะซุมนี้
หัว ตัวหาตัว นี่ไปเห็นเพื่อนว่าคือโดน
นะครับ จักหน่อยเดี๋ยวก็ได้ยิงหนูแล้ว
FC
นะครับ
พี่น้องรอเบิ่งผลงานเอาครับ
ปีนี้ก็ที่ได้เลี้ยง
ปีนี้ เสียคุมมีขอเลี้ยงลูกพี่กับขอเลี้ยงลุง เลี้ยงหาหนูปีน่ะ ปีกายนี่เพิ่นเลี้ยง
เพราะว่าผมประมาณไม่ไปบ่ายจักไปบ่ายจักบุ
บ่หมาน ทั้งปีนี่ได้อยู่4 ตัว 5 ตัว นอกนั้น
ที่เหลือที่พี่น้องเห็นได้มื้อละ10 20เนี่ยมีแต่ของลูกพี่กับของตะมัก
โอ้ แต่ปีนี้ผมมีขอแก้มือเลี้ยงคืนปีนี้
มันแก้บ่ได้ดอกไอ้มัดทบตายไว้
มาเล่นกันก็ได้นะ
บอกมาเรียนการพนัน
เลยนะ โอ้ ว่าแต่ยังสิลาบริการพนัน เป็นที่เก่าละ
แต่รอรำคาญตะเนียน พอดูไร
มาแล้วเราต้องมีอันเย็ดปะ
พูดล่ะ ขึ้น นั้นลีทั้ง
ไม่อัดตัวดิ
กระดานมาแล้ว
มีถึงไม่อัด
โอ้ดีเนาะสาแต่มันมีลมมันเลยบ่ฮ้อน
มันเลยพอเห็นได้
ใครอยู่ มันนี่แดดเปรี้ยงดีอยู่ครับแต่มันบ่ฮ้อน มีลม
พอทำได้พอทำได้
แต่ถ้าเป็นแดด กุมภามีนาเมษาละตายไม่ตั้งย้ำเนี่ย
ถูกเลยล่ะ หาเลย
โทรถามกันแล้วว่าไงเนี่ย ว่า ใกล้ฮอดขอนแก่นแล้วว่าซั่น
โอ้ยโดน
ก็กำหนดไอ้บอกมึงว่าประมาณบ่าย 2เนี่ยเพิ่นสิมาฮอดอ่ะ
โอ้จังละมือ ทำอีกละมือ
คำอยู่แต่โตเวทีซื่อๆก็ที่คำล่ะ เอ้ยทั้งฟืนทั้งไฟล่ะ
งานเลย โทษเขาบ่ได้เด้อบัดนี้
ย่านได้ไปรับจอบ ขนจออีกอยู่ <laughs> ย่านอยู่ ไผบ่มักนอนก็นั่งเล่นโทรศัพท์ครับ โอ้ ไปอยู่ท่าใดมักเฮาอ่ะ อีก2 ชั่วโมงอ่ะ
อยู่มาฮอดอ่ะ
แม่น
โทรไปแล้วป่ะน่ะ
โทรไปแล้ว
วาย
ฮอดบ่าย 2อ่ะ อันนี้คือถ้าคำนวณจากเวลาปกติเด้ แต่ถ้าเพิ่นเหยียบให้ก็น่าจะเร็วอีก20 นาที เอาเสียผ้าบ่ทันพอซักติเอ้ยเจ้าเอากลับบ้านนี่หว่า
ซักมาจากบ้านนะตัว
พวกผมเอาทิมไว้ทำงานเนาะ โอ้ดีแท้ว่ามีอยู่ ใกล้ หม่องตั้งห้านพอดีว่าสบายเลย20 บาทนึงแล้ว นี่ครับรถประจำตำแหน่งปีนี้ครับ ได้ขับรถลำโพงครับ ขับรถลำโพงให้ผอ.เราครับ โอ้ยเลยบ่เหมาะกับหน้าตาเลยเอามาไว้หน้ารถก็ได้ ไผหิวข้าวเด้อหมกหน่อไม้กับทอดหมูยังมีอยู่เด้อเนี่ย ข้าวเจ้ายังมีอยู่เด้ ผมกิน ข้าวบ่ได้หลายเด้อผมอ่ะ
ร้อยกินท้ายเจ้ากินร้านนี้
เอ้ย บ่แม่นหมกหน่อไม้นะหมกปลาสวายแม่แซ่บแซ่บ้
โอ
ผมกินมื้อเช้าเนี่ยหมกนึงผู้เดียวเลย
ข้าวเหนียวกับพี่หมดเลยพี่
ผมมีแต่ข้าวเจ้ามีแต่ข้าวเจ้า
ไปมาล้ำมันกิน
โอ้
ไปต้นเจียวร้านนั้น
ใช่หอยยู่ขังนะครับ
ไม่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านนึงด้วย
ไม่จ้าไปเมื่อกี้บอกร้านนึง กินข้าวเปล่า
พ่อค้าแม่ค้านี่งงแหละครับเอ๊ะ มาซุมนี่มันคือนอนเล่นสบายใจแท้มันคือบ่ฟ้าวตั้งห้านมาที่นั่นเนาะ
เขาบ่กินนี่มันที่เรากินเนี่ยเขากินบ่
ก่อนด้วย นี่เรามันตั้งเกิดกินมั้ง
โดนไปมันจะเน่ากินแต่ของ
โอ้ลืมไปเอาน้ำมาเอามาใส่อีกก่อนน้ำแข็งละลายเบิดแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ